รู้ไหมครับว่าเกาะเสม็ดได้ชื่อนี้จากต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นเสม็ดซึ่งเจริญเติบโตขึ้นอย่างล้นหลามบนเกาะนี้ โดยเฉพาะเสม็ดแดงและเสม็ดขาวที่พบในป่าดิบแล้งของชายฝั่ง เสม็ดแดงหนึ่งในต้นไม้พิเศษนี้มีใบอ่อนสีแดงเด่น เปลือกสีน้ำตาลแดง และแตกเป็นแผ่นบางๆ สร้างความงามทางธรรมชาติที่ยากจะลืมครับ บนเกาะนี้ยังมีป่าไม้เบญจพรรณปกคลุมพื้นที่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีแม่น้ำลำคลอง แต่มีภูเขาสวยงาม เสม็ดแดงและขาวจึงเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศที่เกาะเสม็ดจะขาดไม่ได้เลยครับ อย่างที่ทราบกัน ความแตกต่างของสีใบ และคุณสมบัติของเสม็ดสองสายพันธุ์นี้ เพิ่มมนต์ขลังทางธรรมชาติเข้าไปอีก และด้วยความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมทำให้งดงามที่หาชมได้ยากขึ้น ทั้งเสม็ดแดงและเสม็ดขาวกลายเป็นเอกลักษณ์ของเกาะนี้ ชื่อเกาะเสม็ดจึงฝังรากลึกลงในท้องถิ่น สร้างเสน่ห์น่าหลงไหลแบบไทยๆอย่างแท้จริง เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ